คะ อ่า เดี๋ยวนะ กดเข้าไปที่คำว่าตารางการวิเคราะห์นะคะ วันกำลังหาเรียลไทม์อยู่ทุกคน อาจจะช้านิดนึงนะ วันจะบอกจริงๆว่าวันเป็นคนไม่เคยนั่งดูสถิติช่องตัวเองเลย เพราะมันผ่านจุดนั้นมาหมดแล้วอะค่ะ เรียลไทม์อยู่ตรงไหนอะ ไอ้วีระ ใครดูบ่อยๆบ้างคะ ภาพรวมดิ วันกำลังหาเรียลไทม์อยู่นะคะ อ้อ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เนี่ยนะคะทุกคน เรียลไทม์อยู่ตรงไหน เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ก่อน เรียลไทม์อยู่ที่ตารางการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็กดเข้ามาที่ภาพรวม แล้วไล่ลงไปด้านล่าง เรียลไทม์ก็คือคนดูเราสดๆตอนนี้มีกี่คนนะคะ และดูเราจากอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะ วันไปทำเรื่องมานะคะ หาเรื่องใส่ตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจะทำคลิปสอน คือมันไม่มีเวลาจริงๆทุกคน วันก็เลยทำเป็นไลฟ์สดเลย ยอดวิวเรียลไทม์ตรงนี้แบ่งออกเป็นสองวันนะคะ จากคำนวณ สี่สิบแปด ชั่วโมง ยอดวิวตอนนี้คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน วิว ใน ในสองวัน แต่ว่ามันจะเอาไปเทียบเป็นจำนวนคนที่รักเราหรืออะไรไม่ได้ เมื่อก่อนช่องมาดามบ้านนาสวีเดนวันจะไม่ทำ short clip เลยค่ะ เพราะว่ามันได้เงินน้อยทุกคน แต่พอระบบมันเปลี่ยนใหม่นะคะ พอระบบมันเปลี่ยนใหม่ก็คือ เอ่อ เมื่อ Facebook เปิดสร้างรายได้ปั๊บ เมื่อก่อนเราทำ short clip ใน YouTube ไม่ค่อยมีคนดู มันดันไม่ค่อยเท่าไหร่ ดันแต่ไม่ดันเยอะ แล้วทีเนี้ยนะคะ คือวันพยายามดูว่า YouTube กระตุ้นให้เราทำอะไร ตอนนี้ YouTube กระตุ้นให้เราทำ short clip นะคะ เดี๋ยววันจะไปพาไปดู short short clip ปังของของเรา วันก็เลยไปนั่งศึกษาค่ะว่า short clip แบบไหนปังที่สุด วันได้คำตอบแล้วนะคะทุกคน short clip แบบไหนปังที่สุด วันน่ะว่าจะทำคลิปสอนวันยังไม่ได้ทำสักทีต้องขออภัยด้วย ก็คือ short clip ที่เราไปสร้างจากรีมิกซ์ค่ะ ขวัญไปทำได้เลยนะ ขวัญทำขวัญต้องปังแน่ๆเลย ขวัญจะปังเหมือนพี่เลย อยู่ไหม ขวัญยังอยู่ไหม พูดอย่างเดียวไม่อ่านข้อความเลยอะครูคะขอถามถ้าเราใช้บ้านหลักเข้าไลฟ์สดเพื่อนทำให้เหรียญเราหายไหมคะ ขออนุญาตนะคะ วันไม่ได้สอนการ นั่งไลฟ์สดดูคลิปเพื่อนนะคะ วันไม่มีข้อมูลเรื่องตรงนี้เลยค่ะ ขออนุญาตวันตอบให้ไม่ได้เลยค่ะ คุณสาวน่าน วันเหมือนที่วันบอกตอนต้นไว้อะค่ะ ว่าใครก็ตามที่ไลฟ์สดเป็นกลุ่ม ขอให้ไปถามเฮดของคุณค่ะ ใครพาคุณไลฟ์สด เขาจะตอบได้นะคะ วันตอบไม่ได้ เพราะว่าวันไม่มีประสบการณ์ตรงนี้เลย ไม่มีประสบการณ์เลย แล้วก็นักเรียนที่จะเรียนกับวันจริงๆ วันจะบอกเขาเลยว่าห้ามไปจับกลุ่มไลฟ์สด วันก็เลยไม่เคยเห็นเคสค่ะ นะคะ แล้วก็ใครที่เป็นนักเรียนวันอยู่ตอนนี้เช่นเดียวกันนะคะ ห้ามมีบ้านสำรอง ห้ามนะคะทุกคน ส่วนใครก็ตามที่ไลฟ์สดเป็นกลุ่มอยู่ คุณไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่าคุณต้องไปถามหัวหน้าที่พาคุณไลฟ์สด ว่าคุณเจอปัญหาแบบนี้เขาแก้ยังไง ส่วนวันคือสาย วันขอเรียกตัวเองว่าทำช่อง YouTube สายขาวนะคะ วันไม่ไปทางลัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำตามกฎต้องอดทนช่องนี้ เพราะฉะนั้นวันตอบไม่ได้เด้อสาวน่าน ไปถามคนที่พาคุณไลฟ์สดอะค่ะ เขาเราทำตามใคร คนที่เป็นเฮดเราอะ เขา เขาจะตอบเราได้ค่ะ ส่วนวันวันไม่เคย ไม่เคยไลฟ์สดเป็นกลุ่มเลยค่ะ ไม่เคยไปนั่งดูคลิปไลฟ์สดเพื่อนเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรามาต่อนะคะ ขวัญทำยังไง ทำไมถึงแนะนำขวัญ เพราะว่าขวัญเป็นเหมือนกัน คือเป็นคนที่ไม่เคยทำ short clip ไอวีลาเช่นเดียวกันนะคะ short clip ที่มันจะดันได้ดีที่สุดก็คือ short clip ที่เรากดผ่านรีมิกค่ะ แล้วมันได้เงินไหม ทุกคนไปดูตรงนี้ ทุกคนไปดูตรงนี้นะคะ คลิปที่มันปังอยู่ตอนนี้นะคะ ลองกดเข้าไปดู อ่า ว่ามันจะเห็นไหมนะ โอเค ตอนนี้นะคะ ยอดวิว สามแสน ค่ะ คนกดติดตามจาก short clip นี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนค่ะ และเงินที่ได้คือ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด